สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพ กระทรวงสาธารณสุขขอรายงานความคืบหน้าสถานการณ์การพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ซึ่งสบคได้แถลงข่าวต่อพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม ว่าพบผู้ติดเชื้อรายแรกเป็นเพศหญิงอายุ 67 ปี อาชีพแม่ค้าในตลาดกลางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร และหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการสอบสวนและควบคุมตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม และพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น 13 ราย ซึ่งมีทั้งคนไทยและแรงงานต่างชาติที่ทำงานในตลาดแห่งนี้ สถานการณ์ล่าสุด พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากการคัดกรองในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเชิงรุก ซึ่งมีการคัดกรองจำนวน 1,192 ราย พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 516 ราย คิดเป็นร้อยละ 43 ของผู้ที่รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีการพบผู้ที่ไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลอีกจำนวนหนึ่งในหลายจังหวัดทำให้ขณะนี้ผู้ติดเชื้อสะสมในกรณีจังหวัดสมุทรสาครรวม 548 ราย ซึ่งมากกว่าร้อยละ 90 เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ หรือมีอาการน้อยมาก และส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแรงงานต่างชาติ จากการประเมินสถานการณ์ทางด้านสาธารณสุข ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชื่อมั่นว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้โดยความร่วมมือของพี่น้องประชาชน เนื่องจากส่วนใหญ่ยังเป็นการระบาดในพื้นที่จำกัด และไม่มีผู้ป่วยรุนแรง แม้ว่าแนวโน้มที่จะพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นในชุมชนต่างชาติที่อยู่รอบๆตลาดกลางกุ้งยังมีอยู่ ด้วยมีการพักอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น แต่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการเกิดความรุนแรงของโรค เพราะเป็นวัยทำงานสุขภาพยังแข็งแรงสำหรับมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมควบคุมโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร และโรงพยาบาลสมุทรสาคร ได้ดำเนินการเฝ้าระวังสอบสวน และค้นหาผู้ป่วยในชุมชนเชิงรุกอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่พบผู้ป่วยรายแรก ทั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยทำให้สามารถสนับสนุนการเก็บตัวอย่างหาเชื้อ 2,700 รายได้อย่างรวดเร็ว กระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในจังหวัดสมุทรสาครและอื่นๆต่อไปเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและให้การรักษาผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็ว โดยขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่พบผู้ป่วยเช่นตลาดกลางกุ้งและที่พักรอบๆให้ดำเนินการตามแนวทางที่ฝ่ายปกครองฝ่ายจังหวัดดำเนินการอย่างเคร่งครัด ส่วนประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครที่พักอยู่อาศัยนอกพื้นที่ดังกล่าวขอความร่วมมืองดการเดินทางออกนอกจังหวัดสมุทรสาครโดยไม่จำเป็น ประชาชนต่างจังหวัดอื่นๆที่เคยติดต่อค้าขายที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่วันที่1 ธันวาคมเป็นต้นมาขอให้เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเองเป็นเวลา 14 วันโดยมีอาการสังเกตดังนี้ คือไข้ไอเจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่นหรือลิ้นไม่ได้รับรส และให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาหลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้อื่นโดยไม่ควรไปในที่ชุมชนหากเริ่มมีอาการป่วยทางเดินหายใจให้รีบไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านโดยหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยรถสาธารณะและขอให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าขณะเดินทางตลอดเวลาหากพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยให้ติดต่อได้ที่สายด่วน 1422 กรมควบคุมโรคมาตรการสำหรับประชาชนทั่วไปให้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นทางการจากสบคและกระทรวงสาธารณสุขใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงที่แออัดล้างมือบ่อยๆสแกนไทยชนะเมื่อเข้าสู่พื้นที่สาธารณะจะเป็นมาตรการสำคัญในการป้องกันแพร่ระบาดโรคในพื้นที่อื่นหรือในจังหวัดของท่าน กระทรวงสาธารณสุขเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครในการบริหารจัดการเพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาดในครั้งนี้ให้สงบและกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วด้วยมาตรการที่เด็ดขาดและรวดเร็วมีประสิทธิภาพโดยการควบคุมการเข้าออกพื้นที่และกิจกรรมต่างๆอย่างเคร่งครัดในพื้นที่ระบาดของโรคในพื้นที่เสี่ยง
ขอบคุณมากครับ เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ กระผมนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาคร ต้องขอกราบขอบคุณท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค แล้วก็ทางท่านรองผู้การตำรวจภูธรภาค 7ที่มาร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ด้วย อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนไทยได้รับทราบอย่างนี้นะครับว่าเดิมในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเราเคยมีผู้ติดเชื้อ 18 ราย แต่ว่ารักษาหายหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลอดเชื้อมา จำนวนทั้งสิ้น 250 วัน จากสถิติเนี่ยนักวิชาการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเคยคาดการไว้ว่าช่วงประมาณสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเกิดการแพร่ระบาด ในรอบที่ 2 โดยเฉพาะในหมู่ของประชาชน ผู้ใช้แรงงานคนต่างด้าวหรือเรียกกันสั้นๆว่าแรงงานต่างด้าว แต่ด้วยความเข้มแข็งของภาคประชาชนด้วยความร่วมมือของทุกๆฝ่ายของประชาชนคนสมุทรสาคร แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางแรงงานต่างด้าวเองเราได้มีการจัดตั้งอาสาสมัครที่ชื่อกันว่าอสต.หรืออาสาสมัครต่างด้าว ก็เป็นตัวแกนหลักในการดำเนินงานจนทำให้เราปลอดเชื้อมาทั้งสิ้น 250 วัน จนกระทั่งถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยเราพบมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย1ราย แล้วก็จาก1รายนำไปสู่การค้นพบ หรือว่าการระบาดอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งภายหลังเนี่ยการดำเนินงานของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ ได้ระดมสรรพกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างดียิ่ง มีการดำเนินการตรวจค้นหาเชื้อมีการปฏิบัติ การหาเชื้อโดยรถโมบายทั้งของโรงพยาบาลเองและรถโมบายหาเชื้อพระราชทานจากผลการตรวจเชิงรุกเนี่ยทำให้เราค้นพบ ผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น โดยแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน คือผู้ค้นพบผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ย32 รายแล้วก็ค้นพบผู้ติดเชื้อโดยรถโมบายเนี่ยอีก516 รายรวมเป็นทั้งสิ้นผู้ติดเชื้อ548 รายซึ่งเป็นจำนวนที่บอก ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า เกินกว่าความคาดหมายและก็เกินกว่าความคาดคิดแล้วก็เป็นเรื่องที่ จำเป็นจะต้องเยียวยาโดยฉับพลันและทันทีทำให้เรา มีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับการควบคุมสอบสวนระงับหรือจำกัดวงการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมซึ่งเป็นวันเสาร์คือวันนี้แล้วก็วันที่ 3 มกราคมวันอาทิตย์ เป็นจำนวนทั้งสิ้น 14 วัน 2 อาทิตย์โดยมีมาตรการสำคัญก็คือ 1 เนี่ย กำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาด ใช้คำว่าเด็ดขาดนั่นคือมีคำสั่งปิดสถานที่ในส่วนของตลาดกลางกุ้งกับหอพักศรีเมือง ซึ่งถือว่าห้ามเข้าออกพื้นที่โดยเด็ดขาด ทั้งนี้จังหวัดจะมีมาตรการอำนวยความสะดวกให้กับผู้อาศัยในพื้นที่ ตลอดห้วงระยะเวลาในช่วงของการกำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาดคือวันที่ 19 ธันวาคมถึงวันที่ 3 มกราคม 2สำหรับพื้นที่ทั่วไปของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเรากำหนดให้มีการปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวในช่วงระหว่างวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม ก็คือทั้งในส่วนของสถานที่เล่นการพนันทุกประเภทตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน สนามกีฬาของรัฐและเอกชน สนามมวย โรงเรียนสอนมวย สนามเด็กเล่น สถานศึกษาทุกประเภททั้งของรัฐและเอกชน รวมทั้งสถาบันกวดวิชา สถาบันสอนวิชาชีพ โรงเรียนสอนทักษะกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาคร สถานที่รับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม ที่ จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มผ่อนผันให้เปิดบริการได้เฉพาะ การจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นเท่านั้น ยกเว้นสถานที่จำหน่ายอาหารในโรงพยาบาลและโรงแรมที่จดทะเบียนที่ถูกต้อง ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall หรือห้างสรรพสินค้าในลักษณะเดียวกันเนี่ยก็อยู่ในข่ายของการห้ามดำเนินการในช่วงระหว่างวันที่ 19 ธันวาคมถึง 3 มกราคมด้วยเช่นกัน ส่วนร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าปลีกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเนี่ยก็ให้สามารถเปิดให้บริการได้แต่มีกำหนดการให้บริการเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนโดยห้ามบริการในช่วง 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น และ แบ่งประเภทของการให้บริการอย่างชัดเจนไม่ให้คนเข้าไปแออัดในร้านค้าดังกล่าว ตลาดนัดก็ หรือตลาดสดโดยทั่วไปเนี่ยก็ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมซึ่งเราเคย อนุญาตให้แต่ละพื้นที่เนี่ยสามารถจำหน่ายได้วันละ 6 ชั่วโมงและมีการทำความสะอาดลดความแออัดมี กำหนดมาตรการทางด้านสาธารณสุขไว้อย่างชัดเจน สถานที่บริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการสวนสนุก รวมทั้งร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตสระว่ายน้ำศูนย์พระเครื่อง ศูนย์แสดงสินค้าสถานประกอบการเพื่อสุขภาพสถานที่ออกกำลังกายสถานประกอบกิจการอาบน้ำอบไอน้ำอบสมุนไพร โรงภาพยนตร์โรงมหรสพ สถานที่มีการแสดงหรือการละเล่นสาธารณะสถานที่ให้บริการสปาอาบน้ำตัดขนหรือรับเลี้ยงหรือรับฝากสัตว์ ร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผมสถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนักสถานที่บริการสักผิวหนังสถานที่เล่นสเก็ตสนามกอล์ฟบ่อตกปลาบ่อตกกุ้งทั้งนี้เนี่ย ขอความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือจากประชาชนคนสมุทรสาครด้วยว่า งดออกจากเคหสถานในช่วงเวลา 4 ทุ่มหรือ 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาในวันรุ่งขึ้น แล้วขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากประชาชนทุกคน ช่วยปฏิบัติตามมาตรการที่เราเคยถือปฏิบัติอย่างเข้มข้น เรื่องเกี่ยวกับการสาธารณสุขโดยการสวมใส่ หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด ใช้เจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือถ้าตลาดโดยทั่วไปก็มีจุดคัดกรองมีการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing และแอปพลิเคชันไทยชนะจะเป็นตัวบ่งบอกให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไร 3. ในส่วนของการเดินทางและการเคลื่อนย้ายนั้นเราห้ามคนต่างด้าวออกนอกเขตจังหวัดหรือเข้ามาในเขตจังหวัดโดยสิ้นเชิงนะฮะซึ่งรายละเอียดเนี่ยท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 คงจะชี้แจงต่อไปแต่คนไทยเนี่ยสามารถ ออกไป ในพื้นที่ต่างๆที่ต้องการได้เพียงแต่แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในบริเวณดังกล่าวเนี่ยให้ทราบรวมทั้งแจ้งรายชื่อแจ้งจุดหมายปลายทางและถ้าสามารถสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะได้เนี่ยก็ให้ดำเนินการโดยทันที หากมีเบาะแสใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด -19 หรือที่คิดว่าจะสามารถทำให้การปฏิบัติตามระเบียบที่ทางราชการได้กำหนดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยสามารถ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้ ในสายด่วนของสมุทรสาคร 065 549 3322 ย้ำอีกครั้งนะฮะ 065 549 3322 หรือหมายเลขโทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งนะฮะ 034 871 274 034 871 274 เป็นการบริการสายด่วน 24 ชั่วโมงในเรื่องเกี่ยวกับมาตรการครั้งนี้โดยเฉพาะ สำหรับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันพรุ่งนี้ต้องขอกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนสมุทรสาครเนี่ยได้รับทราบว่าสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตามปกติทุกประการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จังหวัดถือว่ามีความพร้อมทางด้านมาตรการทางด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดปริมาณคนในแต่ละคูหา ผมเคยเรียนให้กับทาง พี่น้องประชาชนทราบอยู่บ่อยครั้งว่ามีสิทธิ์มีบัตร มีสิทธิ์สามารถเลือกตั้งได้ แต่กรณีของวันพรุ่งนี้มีสิทธิ์มีบัตรไม่เพียงพอต้องมีแมสหรือมีหน้ากากอนามัยหรือมีหน้ากากผ้าเตรียมไปด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยโควิดต้องยืนยันว่าไม่ได้ติดกันต่อโดยการสบตากันแล้วก็ติดต่อกันได้เลยแต่ว่าติดต่อโดยการใกล้ชิดกันเพราะฉะนั้นสิทธิ์ในตัวเองสิทธิ์ในฐานะพลเมืองดีตามระบบประชาธิปไตยเนี่ยต้องไปใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ร่วมกัน มีบัตรมีสิทธิ์มีแมส มีแอปพลิเคชันไทยชนะ ดีกว่าวัคซีนเพราะว่าวัคซีนนั้น อยู่กับตัวของเราเองวัคซีนที่เรารอใช้สำหรับการฉีดให้กับร่างกายของเรานั้น ยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคแค่ 95% แต่ถ้าเรามีครบทั้ง หน้ากากอนามัยมีทั้งเจลล้างมือมีจุดคัดกรอง มีแอปพลิเคชันไทยชนะ ผมว่า สามารถป้องกันตนเองได้ 100% วัคซีนรอปีหน้าหน้ากากผ้าใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นการระบาด ในครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนให้กับผู้คนบ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเดือดร้อน แต่สบายในภายหลังหรือเจ็บในครั้งนี้แต่จบในภายภาคหน้าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า รายละเอียดของการตั้งด่านคงจะมอบให้ทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 7ได้อธิบายต่อไปครับ
ครับผมพลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและในนามของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงนะครับซึ่งมีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าศูนย์ นะครับมาตรการที่ทาง ประธาน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครนะครับได้แจ้งไปนะครับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับก็มีมาตรการในส่วนของด้านใน นะครับเราจะตรวจเข้มตามพื้นที่ตลาดกุ้งและหอพักนะครับโดยร่วมกับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับตำรวจน้ำนะครับปกครองและสาธารณสุขจังหวัดนะครับกำหนดพื้นที่แล้ว ระยะเวลากำหนดจุดตรวจต่อไป นะครับในส่วนของด้านนอก นะครับซึ่งตำรวจภูธรภาค 7นะครับมีพื้นที่ที่ติดต่อกับทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับคือพื้นที่จังหวัดราชบุรี นะครับและจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับเราจะตั้งจุด สกัดและคัดกรองนะครับที่ราชบุรีที่สภ.โพหักนะครับและสภ.หลักห้า นะครับส่วนที่จังหวัดสมุทรสงคราม นะครับที่สภ.อัมพวา บางคนที ลาดใหญ่และสภ.ยี่สารนะครับทุกจุดนะครับจะ ตั้งร่วมกันระหว่างตำรวจ และเจ้าที่ปกครองสาธารณสุขนะครับโดยจะเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่คืนนี้นะครับเวลา 24 นาฬิกานะครับหลังจากแถลงข่าววันนี้ผมจะนัดประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับก็เดี๋ยวจะลงจุดแล้วก็หามาตรการในการป้องกัน นะครับก็เป็นมาตรการที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงนะครับที่มาสนับสนุน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทางท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7แล้วก็ทางอธิบดีกรมควบคุมโรค ทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างสูงนะฮะผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครเนี่ย จะต้องได้รับความเดือดร้อนในช่วงระหว่างวันที่ 19 ธันวาคมถึงวันที่ 3 มกราคมซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศ หรือจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย ต้องมีการดำเนินการในสิ่งที่ว่าห้ามเข้าออกโดยเด็ดขาดในบางส่วน แล้วก็ห้ามเข้าออกอย่างมี หลักประกันที่ชัดเจนเนี่ยจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนของพวกเราเป็นบางส่วนแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้มาตรการนี้เนี่ย เราคงจะประสบความสำเร็จได้ยากในขณะเดียวกันเนี่ยเราเลือกใช้มาตรการนี้เป็นยาแรงที่คิดว่าเราจะประสบความสำเร็จในอนาคต ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้ด้วย เราจะไม่แพ้แน่นอนเราจะผ่านไปด้วยกันขอบพระคุณมากครับ